Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body.
อีกแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ จมอีกแล้ว <laughs> คือก่อนหน้านี้คันอื่นเข้าแล้วนะ น่าจะประมาณสองคัน แล้วทีนี้ มันตกล่องฝั่งนู้นอะตรงนี้มันเป็นอันนี้เนาะ เนี่ยมันถ้าเบียดมาฝั่งนี้มันก็จะจม ทีนี้มุกมันมีคันก่อนหน้านี้เข้าแล้วตรงนั้นมันเหมือนแบบมันเกือบจมแต่มันไม่จมพอมุกมาทีนี้ มันต้องหยอดหลุมอ่ะหลุมมันใหญ่ แล้วมันก็จม เขาไปจากไหนได้วะนี่รถแรงแท้นี่รถแรงวะตอนนี้มุกยังไม่กล้ายกดำนะคะ ตอนแรกจอดชะลอตรงทางเข้าแล้ว จะดูว่ารถไถทำทางให้ไหมเขาไม่ทำให้ ก็เข้ามา ติดมันเป็นรอยของคันก่อนหน้านี้ฮะเปิดได้บ่เป็นหยังเอากดบังฝุ่นลงบังฝุ่นหัก <laughs> บังฝุ่นหัก <laughs> บังฝุ่นหักหักบ่พับบ่
จะเรือ
เออสร้างมันแล้วค่อยไปดัดเอาอ้าวสิยกดำ
<laughs> เอาอีกแล้ว
<laughs> ยานได้หนิห่วย
คนขับก็ตัวเล็ก
เออ
เขาลงอยู่แล้วเปิดทางไหมคือคอยโยขึ้นเด้อ
โอ้มันจี้เสียงมันอันนี้เขาท่อสักคนหนึ่ง
ไหนลงถ่ายบ่
ฮะ
ไหนลงถ่ายบ่ถ่ายเปิดบ่
เปิดเลยเปิดเลย
มัน
ปีนเบิ่งปีนไปหนาปีนเลยบ่
ฮะ
ไปหนาเบิ่ง
อ๋อเศร้า
หัวแท้ดัดดาเอาวันนี้ทั้งคุณพับเลยแต่เขาบ่เปิดทางกันบ่ได้
มันจะล้ม
ดินมันบ่ไหลออกดากบ่
แมนมันไหลมาในห่างๆเลยนี่
ดินเปียกแล้ว
รถไฟกำลังดันครับ เอา เอาเอา ดีดบ่ ลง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 
ต้นโมเมนต์หอดขีดเลยเหรอ
เกือบ แต่ดินข้างหน้ามันแข็งอยู่หรอก มัน จะมองนี่แหละ
อยู่แต่คันเดียวเดียว
สู้ร็อกกี้ไม่ได้เลย
บางคนขับเลย
ได้ไหมตัดได้ตัดได้
นี่มาชะลอหยอดนี่ เป็นหัวชะลอหยอดไม่รู้ นี่เขาได้เขาอยาก เขาได้ ลอยเขาพากันเข้า ไปไหนไหน
นะ
ไปไหน
พูดเราตรงแยกเขาเรียก
เออคนตายแต่ก่อนเพื่อนคนอยู่คันหลังเพื่อน
ไอ้ตรงตรงคอนกรีตขาวเพิ่มเที่ยวนึง
ที่ไหน
คอนกรีตไอ้โค้งแรกมันเป็นโค้งร้านอาหารใช่ไหมแล้วก็โค้งที่สองตรงไปอะซ้ายมือ ไอ้บ้านที่มีรถไถอะ
บ้านผู้ช่วยชู
บ้านที่มีรถไถอะ
ไอ้ที่ลงสองเที่ยวเมื่อวานนี่
ครับ บ้านผู้ช่วยชู
เออมันร้านอาหารอยู่ไหนมาร้านอาหารเขาก็เลย
อ๋อเลยโค้งร้านอาหารมา โค้งต่อไปแล้วก็มันจะเป็นแยกคอนกรีตตรงไปนู่นอ่ะ
อ๋อก็คือด้วย
คนหน่อยนะคนหน่อย
ไม่โคหน่อย ใส่ประโยชน์ได้หลายแล้วมันนี่
บอกแล้วซื้อจอบมาเป็นอย่างนี้เลย
นี่
เอาไปเก็บเลย
เดี๋ยวขายตามไปเช็ค
เดี๋ยวตามไปเช็ค
ดันพี่ให้ดันเดินนะ
ดันที่ให้ดันด้วยนะ
ดันขาซ้ายด้วยนะ
คุยตุลุบ
มันออกไปหนาเลยคุณไปอย่างนั้น
ตายเลยเสาหักเลย อ่ะ
ปิด
เนี่ย
ปิดปิดปิดฝาข้าง ขึ้นแล้วค่ะทุกคนยาบ
เอาไม่ฝากไง เอาไม่พูดเกี่ยวไง
บันไลอีกแล้ว <laughs> ล้อเพิ่งล้างมา โอ้โห เกือบมิดล้อ รอคิวกันเป็นแถว <laughs>
อารมณ์ไม่ดีเป็นไรจอดรถสตาร์ทไม่ได้เลย
บางครั้งวันหนึ่งมีจม 2-3 รอบ
หลังบอกเกี่ยวเด้อ ยังหมูตัวแล้ววันนี้
<laughs>
สองคนคือกันเนาะ
ดันบางฝุ่นขึ้นไหนเนี่ย
โอเคสวยเหมือนเดิม
<laughs>
ตะเลงนี่เสียวนี่เล่นเล่นเล่นกันตกตกม่วงเอง
โอ้ นี่ ยับนะ ทางแคบค่ะ โอ้ อู้น้ำ ดู ทางนี้ก็ต้นมะม่วง ทางนี้ก็น้ำเละตุ้มเป๊ะ <laughs> โอ้ยทำไมมันลำบากอย่างนี้ คันเข้าก่อนมุกบอกว่าเกือบจมค่ะ เหยียบส่งไปได้ อันนั้นเข้าแบบรอยแรกเนาะ พอมุกมา <laughs> ลงรอยแกนั่นแหละ เหยียบสูงไม่ไปค่ะ อยู่ เหมือนรถมันจะจมอยู่แล้วเนาะ คันก่อนหน้านี้ แล้วพอเรามาลงรอยมันก็จมค่ะ หาที่กลับรถกลับไปคืนก่อน โอ้ย ทำไมลำบากจัง โอ้ อยู่กับทีมงานจะปลาเจียเหมือนเดิมนะคะ ทีมงานประจำมุก ได้ต่อพรบ6ล้ออีกแล้ว เฮ้ย รอ คันนั้นเข้ามาเดี๋ยวมุกจะออกไปนะคะ อู้หลายคันเลยแหละ เพราะว่า ต่อแถวกันอีกข้างหลังนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วกันค่ะทุกคน ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ